ค่ะก็คือทางด้านบอสบิ๊กนะคะได้โพสต์รูปน้องชายกับน้องสาวนะเป็นรูปซันเตรี่แล้วก็โซเฟียนะโดยบิ๊กเนี่ยก็ได้โพสต์ว่าเอ่อเดี๋ยวพี่ไปรับที่ฟินแลนด์และมาเมืองไทยรอพี่แป๊บนะพี่ไม่ทิ้งทั้งสองแน่นอนโซเฟียและซันเตรี่เห็นไหมคะน้องผู้ใหญ่บ้านคือน่ารักมากเลยนะคะทุกคนก็คือเป็นลูกครึ่งไทยฟินแลนด์เนาะน้องโซเฟียเนี่ย สวยนะคะน้องซันเตรี่ก็น่ารักมากๆเลยเนาะคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แกเป็นคนรักน้องนะคะเพราะว่าตอนที่แกไปอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์กับแม่นกเนี่ยแกก็ไปเลี้ยงน้องค่ะทุกคนป้อนข้าวป้อนน้ำน้องอยู่นะคะทำกับข้าวทำนู่นทำนี่ให้น้องกินนะทั้งน้องชายกับน้องสาวตอนนั้นน่ะน้องชายยังตัวเล็กๆอยู่เลยแต่ว่าตอนเนี้ยน้องชายก็โตแล้วนะคะโตเป็นหนุ่มแล้วน้องสาวก็โตจะเป็นสาวแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่นกน่ะก็เคยพูดกับโซเฟียนะว่าชวนโซเฟียน่ะมาอยู่ที่เมืองไทยแต่ว่าน้องโซเฟียเธอก็บอกว่าเธอไม่คุ้นชินแล้วอีกอย่างหนึ่งสังคมของเธอเพื่อนฝูงของเธอน่ะก็คืออยู่ที่ประเทศฟินแลนด์อย่างนี้นะคะส่วนน้องซันเตลี่นี่ก็นะ ให้คุณแม่นี่โทรหาทุกวันเลยนะเออโทรจากเมืองไทยไปหาที่ฟินแลนด์นี่โทรหาทุกวันแม่นกก็สัญญานะว่าจะโทรหาลูกชายทุกวันนะคะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งแม่นกนี่แกก็ดีใจนะแกบอกว่า แกกลับมาเมืองไทยแล้ว เออ แม่นกก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำงานก็คือแกก็ไลฟ์สดค่ะทุกคนไลฟ์สดคู่กับบอสบิ๊กซึ่งบอสบิ๊กก็แต่งหญิงนะคะไลฟ์สดขายสินค้าอ่าก็คือกินข้าวไปด้วยอย่างนี้ค่ะใช่ซึ่งแม่นกแกก็ทำ ทำหน้าที่แม่ได้ดีมากๆเลยนะคะดูแลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นอย่างดีเลยแล้วกลับมาก็มีกลุ่มปิดโปงลางแม่นกแกก็ไป ไปที่กลุ่มปิดที่โปงลางด้วยนะคะแล้วก็แม่นกแกก็อยู่ที่ตึกโตเกียวนี่แกก็ทำงานทำความสะอาดนะทุกคนดูแลหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำงานด้วยค่ะ ทำร่วมกันกับอุ้ยอ้ายนะคะไลฟ์สดอืมไลฟ์สดขายสินค้าในช่องตอตอปักตะกร้าอย่างนี้นะคะสินค้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีกี่ตัวแกก็ช่วยไลฟ์ขายนะไม่ว่าจะเป็นแคบหมู โกโก้กาแฟหรือ ยาสีฟันอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกเซรั่มหรืออะไรครีมบำรุงหน้าของโตเกียวอะไรอย่างนี้แกก็ไลฟ์ขายนะทุกคนซึ่งแกก็ทำยอดได้ดีมากๆเลยนะคะอืมแกก็ภูมิใจนะคะ ก็ ยังไงเดี๋ยวมีเรื่องอะไรเดี๋ยวเอามาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีมากค่ะ